สวัสดีค่ะเข้าครัวกับครัวคุณวีนะคะค่ะวันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆผัดบวบนะคะค่ะวันนี้เราจะผัดบวบวันนี้บวบเราก็ปอกเปลือก แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะแล้วก็มีไข่นะคะค่ะแล้วก็มีกระเทียมสับค่ะเราก็จะใส่หมูด้วยนิดหน่อยนะคะค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปลงมือทำกันเลยนะคะค่ะกระทะร้อนแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะค่ะแล้วก็เอากระเทียมสับลงไปผัดนะคะค่ะเมื่อกระเทียมของเราเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะเราก็จะใส่หมูที่เราหั่นเอาไว้นะคะลงผัดเลยค่ะหมูสุกแล้วนะคะเราก็จะตอกไข่ลงไปเลยนะคะค่ะพอไข่เริ่มเซ็ตตัวแล้วนะคะเราก็เอาหมูลงผัดไปพร้อมกันเลยนะคะค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็ใส่บวบได้เลยค่ะเราก็จะใส่น้ำสะอาดเล็กน้อยนะคะ ค่ะเราจะปรุงรสด้วยน้ำมัน ซอสหอยนางรมนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะน้ำตาลทรายนะคะหนึ่งช้อนชาค่ะ ค่ะแล้วก็ผัดส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ค่ะตอนนี้บวบผัดบวบของเรานะคะก็สุกแล้วนะคะ ค่ะปิดแก๊สได้เลยค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะวิธีผัดบวบแบบง่ายๆนะคะผัดบวบใส่ไข่นะคะแล้วเราก็จะใส่หมูด้วยนะคะ ค่ะจริงๆก็ถ้าใส่ไข่อย่างเดียวก็อร่อยแล้วนะคะแต่เราก็อยากจะเพิ่ม ใส่หมูลงไปนิดหน่อยนะคะ ค่ะกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องครัวคุณวีด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ